ในยุค9แล้วเนี่ยหน้าบ้านหันทิศไหนถึงจะดีสำหรับซินแสฮวงจุ้ยเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่าหน้าบ้านจะหันทิศไหนเนี่ยองค์ประกอบสำคัญของความร่ำรวยก็คือคน เราจะสังเกตว่าหลายๆบ้านเนี่ยหันหน้าทิศเดียวกันนะโดยเฉพาะหมู่บ้านเนี่ยแต่ทำไมบ้านหลังนู้นรวยจังบ้านหลังนี้ไม่ค่อยรวยเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่ไม่ว่าบ้านจะหันทิศไหนเนี่ยในทางฮวงจุ้ยแล้วถือว่าดีหมดแล้วก็ที่ผมไปดูฮวงจุ้ยมาก็มักจะมีคำถามประจำเลยก็คือบันไดตรงกับประตูดีไหมถ้าเป็นในตัวบ้านการที่มีบันไดตรงกับประตูในทางฮวงจุ้ยไม่เสียอันนี้ยืนยันได้แต่ถ้าเป็นอพาร์ตเมนต์หรือคอนโดสิถ้าตัวประตูห้องของคุณเนี่ยมันตรงกับบันไดแล้วระยะระหว่างประตูกับบันไดเนี่ยมันไม่มากพอเช่นมันน้อยกว่า 1.50 เมตรเนี่ยแต่กับพวกบ้านอาคารพาณิชย์ถ้าเป็นประตูภายในไม่เสียถึงแม้ว่าประตูทางขึ้นบ้านจะตรงกับประตูบ้านแต่ถ้ามีชานพักอยู่ก็ไม่เสียครับ